ธันวาช่วยดูซิปหน่อยสิช่วยรูดได้เชียร์หน่อย
เชียร์ก็อยู่นิ่งๆสิ ขยับมันเดี๋ยวซิปมันติด
นิ่งแล้ว
นี่นิ่งๆหน่อย โอ้ยได้แล้ว นี่ทำไมขนเยอะอย่างนี้เนี่ย
อะไรนี่เอาออกไปต้องเยอะแล้วปกติ
ปกติที่ไหน อย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้วเฮ้ยหยุดหยุดหยุดอยู่นี่หยุดอยู่นี่
ขนเยอะ เยอะ
อะไร
หยุดเลย
ทำอะไร
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
ทำอะไรกัน
มาช่วยเชียร์รูดซิปกระเป๋า
รูดซิปกระเป๋าอะไร
แล้วอะไรขนอะไร
ขนมาเยอะขนของมาเยอะ
เนี่ยเหรออ๋อรูดซิปกระเป๋ากัน
นี่พวกพี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
ทำไมมีอะไร
พี่อะคิดเหมือนที่ธันวาพูดเลยว่าทำไมเชียร์เนี่ยขนของมาเยอะมาเที่ยวแค่นี้
แล้วทำไมต้องวิ่งมาโวยวายด้วย
ไม่แต่พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้น พี่คิดอย่างอื่นอะ
พี่คิดอะไร
พี่คิดอะไร
ฮะ
พี่คิดอะไร
พี่คิดถึงการขนของมาเยอะโอเคนะพี่จะได้สบายใจ
หยุดน้องสามคนแป๊บหนึ่งนะขอเคลียร์เรื่องไอ้พิธีกรเนี้ยมันรับงานมา
ก็รับงานนี่
คุณลิง
พูดดิ
เดี๋ยวน้องตกใจว่า
เดี๋ยว
เราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรง
ฟัง
ครับ
นี่ไงลูกครึ่ง
พี่ลิงสั่งว่าไงบ้าง
ลูกครึ่ง
นี่ไง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งแล้วยังไง
ครับ
หน้าตีตีใช่ไหม
ตาตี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 
ตี แล้วยังไงโดยรวมหล่อแบบ
ผิวเข้มผิวเข้มหล่อไทย
ครับ
ครบเลย
ที่พูดมาเนี่ยเอาคนเดียวที่มันมีอย่างเงี้ยอยู่ในคนเดียว
ไม่ได้บอกว่าเอาคนเดียว พี่ไม่ได้พูด
ทำไมเนี่ยไม่ได้บอกว่า
เอาใจใช่ไหมอายุเยอะแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหมพูดเองจำไม่ได้
พี่จำได้ไม่ได้บอก
พี่ไม่ได้บอกน้องนี่มีอีกข้างหลังแบบเป็นกระบุงเลยนะ
พระเอกมันจะมา3 คนเล่น
เดี๋ยวเอางี้ครับคุณผู้กำกับครับผมช่วยเคลียร์ให้คุณนะฮะผมรู้จักดีเลยเคยเล่นละครกับน้องเขา
วิมานมะพร้าว
แล้วเราก็มาออกรายการที่นี่หมอ
ออกรายการ2 ครั้งแล้วมั้ง2-3 ครั้งแล้ว
มารู้จัก
ผมเล่นละครบูแอคชั่น
นี่ระดับอาหลองด้วยใช่ไหมเคย
ใช่ครับ
ชีวิตไม่ได้เข้าเมืองอยู่ในป่า
ไม่เคยเข้าเมืองมาปีกว่าแล้วพี่จริงขับรถหลงก็ต้องใช้ GPS นะครับกลับบ้านไม่ค่อยถูกเลยฮะ
อ๋อที่เรามาเมืองกาญเนี่ยมันอยู่ในป่าเมืองกาญนี่
ใช่
ละครอยู่แถวนี้
อ๋อเชียร์อะไรไปเจอออกมา
ส่วน
ผมขอแนะนำคนใหม่ครับ
นี่น้องใหม่
เด็กใหม่ล่าสุดครับผม
ครับ
เมฆจุติ
เมฆจุติ
เขามาเพื่อฆ่ากอล์ฟอนุวัฒน์โดยเฉพาะ
พี่ดูลืมอะไรไปหรือเปล่า
ทำไมคะ
ว่าผมจะมาออกรายการที่นี่หมอชิต
ครับ
ก็ออกตั้งหลายครั้งแล้วพาไปเที่ยวด้วย
หลายครั้งแล้วแต่ใช้เวลา 2-3 ปีกว่าจะได้ออกครั้งแรก
จริงป่ะเนี่ย
ใช่นี่เรื่องแรกปุ๊บได้ออกเลย
เฮ้ยนึกออกแล้ว จริงๆนะ
ผมได้ยินข่าวคือมันไปขอพี่
ขอเลยเหรอพี่ก๊อฟขอพี่ดู
คือนี่เป็นน้องสนิทตั้งแต่รายการ 07
ค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มเล่นละครปุ๊บเราก็มันก็มาเจอแล้วพี่ผมเล่นละครแล้วครับพี่เรื่องแรกเรื่องอะไรจำได้ปะ
เรื่องสวรรค์สร้าง
ผมเล่นละครแล้วครับพี่ให้ผมไปออกที่นี่หมอชิต
แล้วพี่ตอบว่า
โอ้รายการพี่นะ ถ้าไม่ดังอ่ะอย่ามาออกเลย สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟไปคุยกับใครคุยกับพี่ดูใช่ไหม
คุยกับพี่ดูโดยตรง
ทำไมไม่บอกน้อง เห็นไหมเมฆเข้าวงการมาเท่าไหร่นะกี่เดือนนะ
ครับเป็นปีเป็นปีเป็นปี
ก็ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณ
ปีเดียว
ปีสองปี
แล้วไง
เพราะเชียร์เลย
เพราะนี่เชียร์พาน้องมา
คือเรื่องจะออก
เจดันเจดันเจดัน
เรื่องจะออกเนี่ยให้บอกเชียร์
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ไม่ต้องห่วง
ไปนั่งไปนั่ง
นี่เป็นคู่จิ้นกันอยู่
เป็น
ผมกับ
ธันวามีแฟนเนี่ย
เชียร์หรือว่า
เดี๋ยวทีละคนก๊อฟเจ๊งไปแล้วปล่อยเข้าไป
ปล่อยให้ไป
ร้องไห้ป่ะ
ไม่หรอกครับ
ครั้งนี้ไม่ร้องแล้วนะ
โอ้ยแข็งแรงขึ้นเยอะ
แล้วทำไมน้ำตาคลอ
อ๋อฝุ่นมันเยอะ
ไอเนี่ย
ควันควันเผาป่า
แสดง แสดง
ครับ
แสดงให้ดูรู้สึก
ไอ้วันนั้นที่พี่บนเครื่องบินก็แสดงใช่ไหม
อันนั้นของจริง
ร้องไห้บนเครื่องบิน
ไม่เพิ่งตอนนั้นใหม่ๆเลย
ร้องไห้บนเครื่องบินอุ้ยอายแอร์แย่เลย
ผู้ชายก็ร้องไห้ได้
อันนั้นกลัวเครื่องบินหรืออะไรพี่
เขากลัวเครื่องบิน
เขากลัวเครื่องบินนี่
เสียใจนี่แหละก็เจอพี่ดูพอดีจากเชียงรายแล้วพี่ดูกลับมาคุยกันตั้งแต่เครื่องยังไม่ออกยันกลับลงมาปุ๊บ
ครับจะเป็นพระอยู่แล้วตอนนั้นสอนเรื่องธรรมชาติชีวิตใช่ไหมคนเรา
เข้าใจ
เกิดมาก็คนเดียวตอนตายก็ตายคนเดียวไม่มีทางตายรักกันยังไงก็ไม่ตายพร้อมกัน
อ่ะแล้วเนี่ยยังไง
ฝั่งเรา
ยังไง
เรื่องอะไร
ยังไง
มีแฟนยัง
ยังครับ
อ่ะแล้วคนนั้นที่คุยอ่ะ
ยังไง
คนนั้นที่คุยอ่ะ
ไม่มีครับ
ใครคุยใครคุยพูดมามีรูปนะอยากดูไหมนี่
ไม่มีครับ
พูดดีๆพูดดีดึงรูปเลยดึงรูปเลยนะ
รูปจากขอบจอ
ใจไม่ใจเสียเลย
ดึงรูปเลยครับอันนี้พร้อมดึงรูปเลยนะครับ
ผมช้าเลยครับ
นี่ครับนี่ครับคนนี้ใช่ไหมครับคนนี้ครับนี่
ขึ้นทันใช่ไหม
ขึ้นทัน
จะเอาไปขึ้นทันใช่ไหม
ขึ้นทันขึ้นทันคนนี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่รู้เลยใคร
ถามก๊อฟอนุวัฒน์ดีกว่า
ทำไมฮะ
พูดเลยพูด
มีไหมคะคนนี้
ผมไม่ทราบ
นี่ไง
จริงๆตอนก่อนหน้านี้รู้ว่าไม่มีแต่หลังจากนั้นคือห่างหายกันไปต่างคนต่างทำงานต้องถามเขาเองเขามีเปล่า
เป็นจีบเชียร์ดิเชียร์ยังไม่มี
ก็เหมือนเดิมครับก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เป็นอะไรเหมือนเดิม
ไม่มีใครคุยด้วยครับ
เอาจริงๆ
ไม่ค่อยรับสาย
งานเขายุ่ง
ก็มีคู่จิ้น
จิ้นกับใครครับ
ยังไงยังไงมึงมามีคู่
เขาเพิ่งมาเขามีคู่จิ้นแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนจะไปคู่จิ้นคุณมายังไงก่อน
ครับผมมาผมก็ขับรถมาเหมือนพี่ๆทุกคน
มาเป็น
ตกน้ำตกน้ำ
เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
แคสเข้ามาในช่อง7ครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เซ็นกับช่องครับแล้วก็ได้เล่นละครเนี่ยครับ
เสียงเขาเพราะนะ
ใช่ว่า
เสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อะไร
น้องเองน้องเอง
ผมบอกแล้วว่า
ถ้าคนไม่รู้
ถ้าคนไม่รู้ก็จะเหมือนกันเหมือนกับนี่หนักกว่าธันวา
นี่คล้ายๆกันนะเดี๋ยวคือเขาจะนิ่งๆมีมาก
ไม่นี่หนักกว่า
นี่หนักกว่าอีกเหรอ
คุมมาแรกๆ โอ้ยทำไมเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอเลย
เฮ้ยแต่นี่เขาพระเอกในจอนอกจอ
ก็คือ casting มา
ครับผม
เล่นมากี่เรื่องแล้วครับ
เล่นมาตอนแรกเล่นเรื่องพราวครับผมแล้วก็เล่นเรื่องคู่ปรับสมหัวใจ
ขึ้นมาเป็นพระเอกเลยเหรอหรือว่า
ยังครับผมตอนแรกเป็น
ต้องไต่
เล่นเป็นน้องพี่อ้ำ
อย่างนี้พี่ก๊อฟนี่ไต่นะ
เป็นตัว3ตัว4
โอ้โหตัว7ตัว8อ่ะ
บทนี้มีแค่นี้ครับครับได้ครับ
ขนาดนั้นยังเล่นไม่ได้เลยนะแค่ผมกับพี่หนุ่มสันติสุขคอยดูแลเขาอยู่
ไม่มีอะไรจะโทรปรึกษา ขนาดแบบ อกหักยังปรึกษาเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
ปรึกษาถูกคนซะด้วย
ดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นใช่ไหม
โอ้โดนด่ายับ
ก็ทำตัวอย่างนี้
ปรึกษาถูกคนซะด้วย
โทรทำไมโทรทำไมแค่นี้แหละ
อ้าวไม่ฟังด้วยเหรอ
อย่างหนึ่งที่ผมเห็นว่า3คนนี้มีอะไรเหมือนกัน
ครับ
มันออกกำลังกายมันดูเป็นนักกีฬาหมดเลย ใช่ไหม
แล้วตัวสูงหมดเลยนะ
เดี๋ยวนี้พระเอก
เนี่ยเหรอ
ดูมาตรฐานพระเอกสมัยนี้เนี่ยมันตัวสูงใหญ่หมดเลยนะ
183ครับ
โอ้ยกำยำมาก
78ครับ
78 80อันนี้
185ครับ
85
นั่งเบียดกันไม่ได้นี่ต้องเว้นที่แล้วไหลใหญ่มาก
เสียงดังปักปักกล้ามเบียดกัน
กล้ามแตกกันแตกปักปักโอ้โห
อันนี้เหมือนทอดไข่เจียว
ไอ้นี่เป็นนักบอลเลยครับผมบอกให้อย่างเก่งระดับไหนระดับไหน
ระดับตัวระดับ
เล่นตัวจังหวัด เล่นสโมสรด้วย
เฮ้ย
ฟุตซอลอะไร
จริง
จริงครับจริง
เตะด้วยกันไหมพี่นี่ไงนี่ก็ชอบเตะบอลไม่ใช่
นี่ครับนักบอลเหมือนกัน
ครับนี่ก็เล่นดี
แล้วไปเตะบอลด้วยกันบ้างไหม
ไป
เคยเตะด้วยกันครับ
ใช่ไหม
แต่คนละทีมนะฮะ
คนละทีมด้วยเอาอย่างนี้ได้รู้ฝีเท้าไง
ใช่ใส่โอ้ยเตะกันแข้งขาสหัก
เตะบอลหรือเตะอะไร
เตะกัน
เตะเนี่ยแหละจริงจริง
เตะกันอยู่กลางกัน
ครั้งแรกคือแบบ
คือ
ไม่ตอนนั้นรู้จักกันยัง
รู้จักแต่เขามาคนละทีม
มาคนละทีม
มาคนละทีม
เขาเร็วมากแล้วก็คล่องมาก
เขาเร็วหรือเขาเร็วนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ฟังเสียงให้มันดี
คุณก็กองหน้าไม่ใช่
ผมเล่นกลาง
อ๋อคุณเล่นกลางก็จะเจอเขาบ้างแต่ไม่ถึงกับปะทะ
แต่ตอนหลังจะ มาทีมเดียวกัน
โอ้ถ้าทีมเดียวกันนี่โอ้โหผมว่ามันต้องมีแบบว่าตอนเจอไอ้น้องคนนี้ตอนแรกมันต้องหมั่นไส้กันแน่
บอกมาพี่เกลียดอะไรผมบ้าง
โคตรอ่ะ
มีบ้างไอ้ก๊อฟนี่มีแน่ๆเพราะบอกไอ้มันจะเก๊กไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงคือไม่คุยคือแบบ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมต้อง สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
ก็เสียงเขาเป็นอย่างนั้น
แต่ผมเจอเขาครั้งแรกผมไม่ได้มองว่าเขาเก๊กนะ
เพราะผมเก๊กกว่า
ผมรู้พี่จะบอกว่าพี่เกลียดผมเรื่องอะไรในกองพี่ธันวาจะค่อนข้างเดินมาบอกผมหลายครั้งว่ากูเกลียดมึง
คือเวลาที่อยู่ในกองเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนอยู่กับผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยคือละครเรื่องนี้มีนักแสดงผู้หญิงเยอะ แล้วเขาก็จะมานั่งแบบคุกคีกับผู้หญิงแบบว่ากินข้าวด้วย
ช้าเด้
อ๋อคือไม่มีที่ให้ตัวเอง
ต่อบง ผมก็ไปนั่งอยู่กับช่างไฟแล้วผมก็แบบมองแบบ แล้วผมเดินมา เกลียดมึง เดินไป
เวลาตรงนั้นเคยเป็นที่ของธันวามาก่อน
นั่นไงก๊อฟไม่งั้นมันจะเกลียดทำไม
ตามรอย
มองเลยแบบ
ตามรอย
แหมไม่มีช่องให้กูลงเลยนะเคยอกหักป่ะ
เคยครับ
ร้องไห้แบบก๊อฟไหมเคยไหม เอาแบบจริงๆตอบจริงๆ
คุณต้องสู่ฮกผมและดูแลผมอย่างดีเลย นี่ติดตามคนนะคุณอนุวัฒน์ผมชอบมากอนุวัฒน์จัดให้
คนละคน
โอเค
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยโอ้โหคุณเมฆคุณเมฆโอ้โห
ไปเล่นได้เปล่า
เร็ว
เร็ว
โอ้โห ไกลมาก
เฮ้ยมันลื่นเว้ยมันลื่นเว้ย
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่าย
คุณธันวาเหมือนจะเป๋นะครับคุณธันวาพอทรงตัวได้